คุมไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราเห็นนะว่าพอโกรธไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือทุกข์นะ เห็นบ่อยๆอะ ต่อไปจิตมันไม่เอาหรอกมันเห็นทุกข์ นะเห็นทุกข์เห็นโทษ จิตมันก็ค่อยคลายออกคลายออก เวลาเราโกรธคนอื่นนะแต่คนที่คนแรกที่ทุกข์และคนสุดท้ายที่ทุกข์คือตัวเราเองนะ มันทุกข์ ไม่ต้องแก้นะ ยิ่งอยากแก้นะยิ่งโทสะแรงนะ โกรธขึ้นมาก็รู้ หายโกรธก็รู้นะ ถ้าโกรธแล้วทำผิดศีลเช่นไปด่าคนนะ นั่นต้องรับวิบาก นะ ได้รับวิบากแก้ไม่ได้ อย่างเราโกรธแล้วเราด่าเขานะเขาก็เกลียดเรา จิตใจเราเวลาเราอารมณ์ไม่ดีเราก็ว่าคนโน้นว่าคนนี้เคยตัว เนี่ยจิตจะว่าคนได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น